เดี๋ยวจังหน่อย เดี๋ยวหาเช็ดตัวซะก่อน โอ้ยคือห้องแห้งแท้ไอแห้งแท้ ไปหาหมอมาสั่น เป็นนี่เขาเป็นร้ายปะนี่ติบักอันนี้ฮะ ฮะ เฮ้ยไอเป็นเลือดปะนี่ให้จังไดปะนี่ ฮะ ว่ามันเป็นน้อยๆโนแมนตัวนี้เป็นร้ายตัวนี้ ไปทำอะไรไปหาหมอเอาเซ็
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.
โอเคครับก็สวัสดีครับชาวตำบลพะเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีทุกท่านพบกับผมช่องเหลิมงุงิอีกเช่นเดิมเช่นเคยทุกวันทุกคลิปทุกเหตุการณ์วันนี้พบกับช่องเหลิมงุงิอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเหลิมงุงิเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตอนคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ ใครได้ยินแปลภาษาให้กูฟังหน่อยครับ น้องหนูๆ FC ทุกคนคิดว่าผมหล่อไหม คือผมสงสารพ่อแม่ผมที่มีลูกหล่อขนาดนี้ หล่อเกินบางทีแบบออกไปข้างนอกนี่สาวแบบลุมตึม กันแบบ เฮ้ยเอากำปั้นตีหน้าตัวเองให้แบบหมดหล่อไปเลยละกันวันนี้มาเข้าเรื่องเข้าราว วันนี้มาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยทุกคนวันนี้เราจะมาแกล้งแม่อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับคลิปของเราคือช่องชอบแกล้งนะครับ กูจะตั้งเป็นรายการเลยช่องชอบแกล้ง วันนี้ผมมีคลิปมา ผมก็จะมานอนนี่ผ้าห่ม นี่หมอนผมจะมานอนแบบอาการโคม่ากระทันหัน แบบ แกล้งว่ากินเหล้าหนักช่วงนี้แบบเจ็บคอแบบไอแบบจะไอเป็นเลือด จะแบบว่าป่วยแล้วไอเป็นเลือด มาดูถ้าแม่ผมรู้ว่าผมไอเป็นเลือด แม่จะรู้สึกยังไงจะสมน้ำหน้าผม หรือจะพาผมไปหาหมอ หรือจะยังไงอะไรตะไบตะเคียนไขตะไบ ก็ไปดูเอาแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเหลิมงุงิด้วย ไอสัตว์ถ้าใครไม่กดก็ไม่ต้องกดโอเคนะแล้วไปดูกัน
แม่ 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 แม่
มาฮวงสุกแล้ว
แม่
เบี้ยม เป็นอีหยังมานอนอย่างนี้
เจ็บคอ
ฮะ
เจ็บคอ
เป็นอีหยัง
เจ็บคอ
มึงก็มานอนที่นี่มึงก็มานอนในเฮียน
เจ็บคอยังมาบังมุมกอง
เป็นอีหยัง ฮะ มึงเป็นหยังมึงก็มานอนอยู่ในเฮียนมานอนตากแดดอย่างนี้
เฮ้ย
เอ้า พี่ก็ห่อนแท้บอกกันนี่มึงไข่บ่ เด้ มึงไข่บ่ ก็สิตายแล้วตัวนี้ ฮะ โอ้บอกกันนี่เป็นอีหยัง
ฮอนเด้
เจ็บคอ
ฮอน
ห่อนต้องมานอนตากแดดไปนอนในเฮียนพุ่น
หนาว
เดี๋ยวไปหาผ้ามาเช็ดตัวก่อนนี่ขี้ห่อนนี่ คือไอแท้ ฮะมึงเป็นหยังคือไอแท้
กินเหล้าหลาย
กินเหล้าไร บอกคักเนาะกินเหล้าไรมันนี่แม่กินเหล้า เก็บข้อซะบ่กินเหล้าก็ซื่อๆก็จะเก็บข้อซะบ่ กินโคตรไรเป็นสั่นละ แต่มาดู ขี้ก็ฮ้อนแท้
ตากแดด
เดี๋ยวไปเอาผ้ามาเช็ดตัวกันได้อสันเด้อ นอนหานี่แหละเดี๋ยวจะมาอยู่ เดี๋ยวผ้ามาเช็ดตัวซะก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยคือห้องแห้งแท้ไอแห้งแท้
เฮ้ย
ไปหาหมอมาสั่น
เอ้ย
ไปหาหมอบ่
บ่
ฮะ
บ่
ไปหาหมอบ่
นอนจะข้าวเดี๋ยวก็เศร้าหรอก
เดี๋ยวไปพามาเช็ดตัวก็ข้าวก็ได้สั่นเด้อ โอ้บักอันนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราจะทำการ กลืนเลือดนะกลืนเลือด
ออกโจกกระทิม ได้แล้วได้แล้ว โอ้ไปหาตั้งไกล แม่ มันเป็นนี่เขาเป็นร้ายปะนี่ติบักอันนี้ฮะ ฮะ เอาไอเป็นเรียบอันนี้ให้จังไดบานี่ ฮะ ว่ามันเป็นน้อยๆตัวแม่ตัวนี้เป็นร้ายตัวนี้ ไปทำอะไรไปหาหมอเอาเซ็ต ใส่ปากไว้ก่อน นี่บักอันนี้แม่ มึงเป็นโรคยังหรอปะนี่ ไอเป็นเลือดเป็นโรค มะเร็ง มะเร็งกับโรคอันนั้นนี่เป็นวัณโรค ตายเดี๋ยว ตาย ไปหาหมอไปเร็วๆไป
เอาน้ำมากินก่อนเอาน้ำมากินก่อน
ตายนี่ลาบ่รู้นะ
เอาน้ำ
น้อยเรียก
มากินก่อน เอาน้ำมากิน
เอาน้ำกันแล้วใส่เด้อ เด็กน้อยเด็กดาบุกเอาน้ำมาให้ประมาณได้เร็ว บุกเอาน้ำมาให้ได้เร็ว บุก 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 เอาน้ำมาให้เร็วน้ำมาน้ำมา คนน้อยๆเด้อเร็วเร็วแล่นแล่น พี่ก็สิตายแล้วในไอเป็นเลือดดิ มา มาเบิ่งมาเบิ่งเคยเห็นบ่ เอานี่น้ำเอาล้างปากก่อนนะ เอา เฮ้ยบักกันนี่แหม่เป็นพ่อแท้บักนี่ นั่นเห็นไหมละบาดดิ เอากินน้ำเอาโอ๊ยกองไงนี่นี่นี่ มึงพูดกับกูแม่งไง โอ๊ย ไปพาไปหาหมอไปเร็วๆตายพอดีเลยแบบนี้ ตายแล้ว
โอ้ย
โอ้ผมเคยเห็น เคยเห็นตะปูงในตะกี้มันก็เป็นไอแบบนี้ละ มันยากนี่แบบนี้ตายว่าไปหาหมอนี่ตายคักนี่ ไปลูกไปหาหมอก็เป็นไอโอ๊ยตายแล้วหาหมอ ลูกลูกพาไปหาหมอเร็ว ลูก ลูก ลูกพ่อเอิญลูกกูเสียได้ไหม ไป เธอลูกกูเสียได้แล้วเธอล่ะ นึกของเก่าไหม มันก็สิตายแล้วมันให้จะได้ละบาดนี้ ให้จะได้ละบาดนี้ ฮะ ลูกแม่พาไปหาหมอไปเร็วๆๆลุกลุก ไปหาหมอ มันว่าเดี๋ยวก็ตายพอดีตัว ลุก ลุกค่ะแม่ ลุกขึ้นไปหาหมอ ลุก ลุก
เออไปแล้วอ่ะ
ไป ไปค่อยลุก หาหมอ หมอก็เปิดรู้เมื่อนี่เขาก็มันหยุด โอ้ยเฮ็ดดีๆมึงก็ ฆ่านี่ไปเร็วๆ ไปลุก เอาหน้าทางนี้ โอ้ยนักเหรอ เมื่อย ให้เดไป หาหมอปะ ฮะ มันนี่ให้เดระบาดนี่ถือว่าตายซะบ่บาดนี่ เดี๋ยวเราไปเอาโทรศัพท์โทรรถกูสิบกัน
ถึงก็แย่ง
แกงยัง ฮะ นี่แกกูอีกแล้วของข้านี่ เกิดอะไรขึ้นกูแกล้งกูแท้ ฮะกูเลยตกใจหมด ว่าเป็นอีหลี กูก็ว่าอยู่มือกูคือแดง มันเลือดอีหลี ก่อนทำมันตายแล้วคัน ก่อนทำมันตาย มันตายอีหลีน่ะ
หัวแตก
เฮ้ย
หัวแตก
โอ้ มี
ไอ้ที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe โซ่หรือเมื่อกี้ครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างครับสร้างเพื่อความบันเทิงนะครับน้องๆหนูอย่าเอาไปทำตามนะเผื่อพ่อแม่ ของพวกคุณ หัวใจวายตายนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ